Trolley jack Trolley jack แม่แรงตะเข้ แม่แรงที่เป็นตะเข้ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคือ jack screw jack screw แม่แรงยกของที่เป็นใช้เป็นเกลียวหมุน เป็นลักษณะเป็นเกลียว Open end wrench Open end wrench ประแจปากตาย Screwdriver Screwdriver ไขควง ไขควง Circlip pliers Circlip pliers คีมห่วง Oil filter wrench Oil filter wrench ประแจตัวกรองน้ำมัน ประแจตัวกรองน้ำมัน Air blower Air blower เครื่องเป่าลม เครื่องเป่าลม Air hose Air hose สายท่อลม สายท่อลม Welding gun Welding gun ปืนเชื่อม ปืนเชื่อม Cutting gun Cutting gun อันนี้เป็นแบบตัด ปืนตัด Broken screw extractor Broken screw extractor เครื่องถอดน็อตที่เสีย คือน็อตที่เสียไปแล้วก็ใช้เครื่องนี้ถอด Fuel pressure gauge Fuel pressure gauge เครื่องวัดความดันน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องวัดความดันน้ำมันเชื้อเพลิง Multimeter Multimeter เป็นมิเตอร์แบบ multifunction Glass suction tool Glass suction tool เครื่องมือดูดกระจก เครื่องมือดูดกระจก Engine cleaning tool Engine cleaning tool เครื่องมือทำความสะอาดเครื่องยนต์ Angle grinder Angle grinder เครื่องมือเจียมุมนะครับ Angle grinder Machine polishing Machine polishing เครื่องขัดเงา Polishing disc Polishing disc แผ่นขัดเงา Pliers Pliers คีม อันนี้ก็เป็นคีมที่เราใช้โดยทั่วๆไป คีมปากแบนนะครับ Phillips screwdriver Phillips screwdriver ไขควงแฉก ชื่อเพราะเลยครับ Metal saw Metal saw เลื่อยตัดเหล็ก Car repair torch Car repair torch ไฟฉายซ่อมรถ ไฟฉายสำหรับซ่อมรถ Flashlight Flashlight ไฟฉาย อันนี้เป็นไฟฉายธรรมดา Wheel alignment machine Wheel alignment machine เครื่องตั้งศูนย์ล้อ เครื่องตั้งศูนย์ล้อ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น part ที่ 1 ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะมีเครื่องมือช่างเนี่ยอีกหลายอย่าง ผมก็จะมาต่อใน part 2นะครับ ก็มาทบทวนอีกทีก็ได้นะครับ Trolley jack นะ Trolley jack นะซึ่งคนไทยก็จะเรียกว่าแยกแยกนะครับ แม่แรงตะเข้อันนี้เป็นแบบตะเข้ Jack screw หรือ jack screw Open end wrench wrench ตัวนี้อ่านว่า wrench นะครับ ประแจปากตาย Screw driver screw driver ไขควง Circlip pliers circlip pliers คีมห่วง Oil filter wrench oil filter wrench ประแจตัวกรองน้ำมัน Air blower air blower เครื่องเป่าลม Air hose air hose สายท่อลม Welding gun welding ก็แปลว่าเชื่อมนะ welding gun ปืนเชื่อม Cutting cutting ก็ตัดนะครับ Cutting gun ปืนสำหรับตัด ใช้ตัดเครื่องมือตัดของ Broken screw extractor broken ก็คือเสียหรือแตก เครื่องมือถอดน็อตที่เสีย Fuel pressure gauge Fuel pressure gauge เครื่องวัดความดันน้ำมันเชื้อเพลิง Multi meter Multimeter ถ้าเป็นสไตล์อเมริกันก็ออกเสียงว่า multi meter meter นะครับ ตัว T จะออกเป็นตัวดอเด็ก Glass suction tool Glass suction tool เครื่องมือดูดกระจก เครื่องมือดูดกระจก Engine cleaning tool เครื่องมือทำความสะอาดเครื่องยนต์ Angle grinder Angle ก็คือมุม Grinder เจียนะ เครื่องเจียมุม Machine polishing Machine polishing เครื่องขัดเงา Polishing disc Polishing disc แผ่นขัดเงา Pliers Pliers คีมนะคีมทั่วไป คีมแบบปากแบน Phillips screwdriver Phillips screwdriver เครื่องไขควงแฉก ไขควงแฉก Metal saw Metal saw เลื่อยตัดเหล็ก Car repair torch Car repair torch ไฟฉายซ่อมรถ Flashlight Flashlight ไฟฉาย Wheel alignment machine Wheel alignment machine เครื่องตั้งศูนย์ล้อนะครับ วันนี้ก็เป็น P1 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น P2 วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ